สวัสดีครับ วันนี้สำหรับ1วัน1อย่างนะครับของโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คผมสมชาติเจริญโพครับเป็นเทรนเนอร์อยู่ที่ Power Connection ของโรงแรมเจ้าพระยาปาร์ค นะครับในวันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของการเล่น planking ที่ถูกต้องกันดีกว่าหลายคนอาจจะทำเป็นแล้วหรือได้ดูมาบ้างแล้วนะครับวันนี้จะมาแนะนำ trick ต่างๆแล้วก็วิธีต่างๆที่ทำแล้วให้ได้ผลแล้วก็ไม่เจ็บในสิ่งที่ผิดจุดนะครับเริ่มต้นจากการ planking นะครับอุปกรณ์ที่บ้านเราอะไรก็ได้ที่เรามีนะครับจะเป็นเบาะเตียงนุ่มๆอะไรก็ได้ได้หมดเลยครับเวลาเราลง planking นะครับหันหน้า นะครับลงพื้น เวลาเล่นนะครับ เกร็งลำตัวหน้าท้องหลังนะครับ ทำให้แกนลำตัวเป็นแนวตรงนะครับแกนลำตัวเป็นเส้นตรงนะครับ ศอก ตั้งฉากกันนะครับตั้งฉากกับพื้นนะครับไม่ต้องเงยหน้าเงยหน้าเดี๋ยวปวดต้นคอนะครับก้มหน้าสบายๆมองพื้นนะครับเกร็งก้นนะครับหลังให้ตรงนะครับ ทำค้างไว้แบบนี้นะครับนับในใจก็ได้30วินาทีหรือน้อยกว่านั้นค่อยๆทำเพิ่มไปนะครับ ก็สามารถพักได้เลยนะครับทำแล้วพักเป็นเซตเล่นทั้งหมด4เซตนะครับเซตหนึ่งสัก30วินาทีหรือไม่ถึงก็ได้นะครับที่สำคัญพยายามให้ลำตัวตรงนะครับศอกตั้งฉากไม่เกร็งคอไม่เงยหน้านะครับผมโอเคครับวันนี้ก็น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากจะออกกำลังกายหรือว่า กระชับหน้าท้องนะครับผมขอบคุณครับ